Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนนท์เอี่ยมดีครับ วันนี้เรามีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ แต่นนท์ขออัปเดตตัวเลขกันก่อนนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้นะครับ จอห์น ฮอปกินส์รายงานอัปเดตตอน เก้าโมงครึ่งของวันนี้ ผู้ติดเชื้ออยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ ผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบสอง คน แล้วก็ที่รักษาหายแล้วนะครับ มี สามล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ส่วนตัวเลขในไทยวันนี้นะครับ นายแพทย์ทวีสินรายงานจากสบควันนี้แถลงช้าลงครึ่งชั่วโมงนะครับ เลื่อนมาแถลงตอนเที่ยงตรงนะครับ เพราะว่ามีการประชุมสบคใหญ่นะครับ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม สี่ คนนะครับ รวมแล้วเนี่ยเป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ทั้ง สี่ คนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยไม่มีอาการป่วย แต่ว่าอยู่ใน state quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ติดเชื้อในประเทศวันนี้ไม่มีนะครับ เป็นศูนย์นะครับ ผู้ที่รักษาหายป่วยแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ ยังคงอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย แล้วก็มีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยทั้งหมด แปดสิบ คนนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบแปด คนครับ เราไปกันที่ข่าวแรกกันก่อนดีกว่าครับ ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดหุ้นของสหรัฐเมื่อวานนี้ครับ ที่ร่วงหนักมากๆนะครับ เพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการระบาดในระลอกที่สองครับ เรื่องที่สองครับเกี่ยวกับบริษัท IBM แล้วก็ Amazon ครับ ที่ออกมาบริษัทหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่าจะหยุดพัฒนาตัวเทคโนโลยี Facial Recognition แล้ว แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจะแบนเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องที่สามนะครับ ญี่ปุ่นครับได้เตรียมที่จะอนุญาตให้ สี่ ชาตินะครับเดินทางเข้าประเทศได้แล้วนะครับ ซึ่งไทยเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย และข่าวสุดท้ายครับเป็นเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์ครับที่ทีมหาเสียงของทรัมป์เนี่ยออกจดหมายส่งไปให้ทางสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ให้ขอโทษและก็ถอนผลของผลสำรวจเกี่ยวกับการเลือกตั้งคะแนนนิยมของโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ครับที่โจไบเดนเนี่ยมีคะแนนนำค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผลการสำรวจอันนี้ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับ หุ้นสหรัฐครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว NASDAQ เอส แอนด์ พี และโดยเฉพาะ Dow Jones นะครับ ตกลงทั้งหมดเลยนะครับ โดย Dow Jones เนี่ยลงไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดเลย ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยมี ทั้งดาวโจนส์ลงติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันอื่นๆก็ติดลบพอสมควรนะครับ เอส แอนด์ พี ติดลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ติดลบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับยังส่งผลต่อไปยังตลาดน้ำมันด้วย เพราะว่า Brent Oil แล้วก็ West Texas Intermediate เองเนี่ยก็ติดลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเด็นคือมันอย่างนี้ครับ สาเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมันมีความกังวลหลายๆอย่าง เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ทางธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ หรือว่า เจอโรม พาวเวลนะครับได้ออกมาพูดถึงตัวนโยบายทางการเงินล่าสุดอันนี้ที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามองว่าเฮ้ยตัวเลขที่เฟดออกมารายงานเนี่ยเขารู้สึกว่ามันดีกว่านั้นตัวเลขที่เฟดออกมาบอกเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เหมือนแบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้นซึ่งความเห็นของทรัมป์กับทางเจอโรม พาวเวลเองเองเนี่ยก็ต่างมาสักพักแล้วนะครับไม่ได้มีความเห็นที่ตรงกันทรัมป์เองก็ทวีตโจมตีทางด้านธนาคารกลางอยู่บ่อยครั้งพอสมควรนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งนะครับที่ทำให้เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเนี่ยเกิดอาการตกลงมาแต่อีกประเด็นหนึ่งครับอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์หรือประมาณสิบสี่วันพอดีที่มีการประท้วงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีของคุณจอร์จฟลอยด์ที่เสียชีวิตจากการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจและตอนนั้นก็มีคนออกมาประท้วงกันเยอะมากซึ่งก็มีทั้งคนที่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยซึ่งพอมันครบสิบสี่วันพอดีซึ่งเป็นระยะฟักตัวเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการที่เมื่อวานนี้เนี่ยจากเดิมที่ผู้ติดเชื้อของสหรัฐเนี่ยจะพบต่อวันเนี่ยนะครับเพิ่มเติมประมาณไม่เกิน สองหมื่น รายซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่มมาสูงถึงเกือบเกือบจะ สามหมื่น รายนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบเดือนกว่าๆเลยและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดถึงถูกเทขายแบบนี้แล้วก็ติดลบกันกระจายนะครับและไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นตัวเลข Landstone Landmines อันสำคัญเลยคือ ตัวเลขผู้ติดเชื้อของในสหรัฐเนี่ยเกินสองล้านรายแล้วนะครับที่เป็นตัวเลขสะสมนะครับและที่สำคัญเองตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เกิน หนึ่งแสน รายแล้วด้วยซึ่งก็ส่งผลให้ตลาดส่งผลให้น้ำมันเนี่ยก็ถูกเทขายกันทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีความกังวลอยู่พอสมควรนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีการปิดเมืองต่ออีกไหมถ้ามีการระบาดในระลอกที่สองขึ้นมา รัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับสตีเฟน มนูชินนะครับเขาได้ออกมาพูดทันทีนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะไม่มีการกลับไปชัตดาวน์อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะมีตัวเลขของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาก็ตาม นน quote ให้ฟังเลยนะครับเขาบอกว่า we can't shut down the economy again. I think we have learned that if you shut down the economy you are going to create more damage and not just economic damage but there are other areas คือการที่เราจะไม่สามารถที่จะมาชัตดาวน์เศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งได้แล้วเพราะว่าเราเรียนรู้แล้วจากการที่เราปิดเมืองชัตดาวน์เศรษฐกิจเมื่อครั้งที่แล้วมันสร้างความเสียหายมากกว่าไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเท่านั้นแต่มันยังสร้างความเสียหายใน area อื่นๆอีกด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่มีการปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนและที่สำคัญคือเขากล่าวว่าจะมีการอัดฉีดมาตรการเป็นหลักล้านล้านดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเดือนหน้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมานะครับว่าตัวมาตรการอันนี้เนี่ยจะอัดฉีดอย่างไรมีรายละเอียดแบบไหนนะครับนอกจากนี้เมื่อวานนี้เนี่ยยังมีการประกาศอีกตัวเลขหนึ่งมาด้วยก็คือตัวเลขของ Initial Jobless Claim นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประกาศมา หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำกว่าตัวเลขที่ตลาด คาดการไว้นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเลขเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของผู้ที่มาขอสวัสดิการการว่างงานเป็นครั้งแรกส่วนตัวเลขของผู้ที่ขอสวัสดิการการว่างงานติดต่อกันอย่างน้อยสองสัปดาห์นะครับตอนนี้เนี่ยยังคงสูงกว่ายี่สิบล้านคนอยู่นะครับแต่ว่าก็ลดลงมานิดนึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคนแต่ว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า ล้านคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าสถานการณ์ในสหรัฐเนี่ยก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆต้องบอกว่ามันดีขึ้นตั้งแต่เมื่อการประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วที่มีการประกาศตัวเลขของ non farm payroll เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเลขแสดงให้เห็นเลยว่าการจ้างงานในสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับแต่พอมีข่าวเรื่องของการระบาดในระลอกที่สองเนี่ยทำให้เราต้องมาติดตามกันดูแล้วว่าไตรมาสที่สามที่เฟดบอกว่าสหรัฐจะฟื้นตัวทรัมป์บอกว่าสหรัฐจะฟื้นตัวอย่างยอดเยี่ยมในไตรมาสที่สาม สี่และที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเจอการระบาดในระลอกที่สองเข้าไปเนี่ยจะยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ไปที่เรื่องที่สองกันครับเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัท IBM และ Amazon ครับคืออย่างนี้ครับเราไปที่บริษัท IBM ก่อนอาร์วิน คริชนาครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัท IBM เนี่ยเขาได้ออกมาประกาศยกเลิกการพัฒนาเทคโนโลยีตรวจจับใบหน้าทั้งหมดหรือที่เราเรียกกันว่า Face Recognition โดยจะหยุดพัฒนาและหยุดให้บริการซอฟต์แวร์ประเภทนี้แล้วก็มีการส่งจดหมายไปถึงสภาคองเกรสในวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยโดยเธอได้ระบุเหตุผลว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นมากเกินไปพร้อมออกมาต่อต้านการเหยียดผิวทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นเธอได้ระบุอีกว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่หน่วยงานกำกับดูแลแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันถึงการใช้เทคโนโลยีนี้ว่ามันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนมันมีขอบเขตในการใช้งานอย่างไรนะครับและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ IBM เท่านั้นที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าหลังจากนั้นสองวันคือในวันพุธที่ผ่านมาพุธที่สิบมิถุนายนเนี่ย ทางบริษัท Amazon ครับได้ออกมากล่าวเช่นเดียวกันว่าพวกเขาเนี่ยจะแบนการใช้เทคโนโลยี Face Recognition ของตำรวจเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า Amazon เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่เปิดให้ภาครัฐสามารถเข้าถึงข้อมูลระบบการตรวจจับใบหน้าหรือเขาเรียกว่า Amazon Rekognition แต่เป็นตัว K นะครับไม่ใช่ตัว C Amazon เนี่ยได้กล่าวในแถลงการนี้นะครับว่าเราสนับสนุนให้รัฐบาลต้องมีการวางกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ต้องออกแบบมาเพื่อควบคุมการใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยอย่างมีจริยธรรมและเราก็หวังว่าการแบนเทคโนโลยีนี้ชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยจะเพียงพอที่จะให้สภาคองเกรสสามารถออกกฎมาออกระเบียบออกมาเพื่อควบคุมเรื่องนี้ได้ซึ่งเราพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนเสมอถ้าหากว่าต้องการความร่วมมือใดๆคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างนี้ครับเพราะว่าในช่วงที่มีการประท้วงที่สหรัฐเนี่ยเขาก็มีการออกมาเรียกร้องว่าให้คุณต้องมีความโปร่งใสและก็ความยุติธรรมในการใช้เทคโนโลยีอันนี้ให้มันมากขึ้นต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือว่ามีการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของ ประชาชน ซึ่งมันเคยมีประเด็นเหล่านี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีคนนี้ทำแล้วไม่โดนคนนี้ทำแล้วไม่โดนแล้วมีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นใน เหมือนวงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สหรัฐนะครับซึ่งก็เป็นปัญหามาจากตัวเทคโนโลยีตัว Face Recognition นี่แหละแล้วก็มันเกิดมาจุดประเด็นพอดีกับการประท้วงในครั้งนี้ทำให้เรื่องนี้เนี่ยหลายๆบริษัทที่มีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวออกมา แสดงจุดยืนกันมากขึ้นนะครับ ไปที่เรื่องที่สามกันครับเรื่องที่สามครับญี่ปุ่นครับคือมีข่าวจากทางญี่ปุ่นมานะครับญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมผ่อนคลายมาตรการการเดินทางในเรื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับโดยเขาจะอนุญาตให้มีการเดินทางเข้าประเทศได้โดยจำกัดจำนวนเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนต่อวันซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆเครื่องบินลำหนึ่งยังไม่เต็มเลยนะครับ และมีการจำกัดให้สำหรับสี่ประเทศเท่านั้นก็คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์เวียดนามและอีกประเทศหนึ่งคือประเทศไทยครับแต่ว่ายังคงมีการ มีมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดนะครับสำนักข่าว Japan Times เนี่ยเขาได้ระบุว่าโควต้าที่จะให้เดินทางเข้าไปได้เนี่ยต้องเป็นนักธุรกิจนะครับเป็น business trip แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าเป็นวิศวกรที่มีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับในญี่ปุ่นนะครับโดยคาดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะทำแผนผ่อนคลายมาตรการนี้เนี่ยในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับส่วนนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่คงไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับก็ต้องรอกันไปก่อนใครที่อยากจะกลับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแต่คาดว่าญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประเทศที่รับนักท่องเที่ยวจากไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในอีกไม่นานคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีน่าจะเห็นมาตรการต่างๆที่สามารถอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางไปที่ญี่ปุ่นได้แล้วโดยที่ไปถึงแล้วไม่จำเป็นต้องกักตัวนะครับโดยประเทศที่รัฐบาลญี่ปุ่นจะเลือกเนี่ยก็คือมีเกณฑ์มาจากประเทศที่มีการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าหากว่าสถานการณ์อันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็จะมีการขยายประเทศที่จะอนุญาตให้เดินทางเข้าไปได้อีกซึ่งประเทศที่อยู่ในข่ายเนี่ยก็จะประกอบด้วยจีนเกาหลีใต้แล้วก็มีสหรัฐนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูติดตามกันต่อไปในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นได้สั่งห้ามหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประเทศแล้วก็เขตปกครองต่างๆนะครับเดินทางเข้าญี่ปุ่นรวมถึงชาวต่างชาติที่เดินทางไปประเทศเหล่านี้มาเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์พอกลับมาปุ๊บก็ต้องมีการกักตัวเป็น state quarantine ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีการตรวจพบว่าเฮ้ยคุณแอบเดินทางเข้ามาหรืออะไรเนี่ยแล้วถูกเจอเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งตัวกลับไปทางประเทศต้นทางทันทีนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีนะครับที่จะเริ่มมีการกลับมาเดินทางแม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่นนท์คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราสามารถทำตัวนี้ได้และไม่มีการระบาดเพิ่มเติมไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีเลยสำหรับอุตสาหกรรมการบินนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ทางด้านสบคเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะอนุญาตให้ไทยเราเนี่ยเดินทางไปได้แต่ว่าขากลับมาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องกักตัว สิบสี่ วันตาม State Quarantine ตามนโยบายของรัฐบาลอยู่ดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราไปที่เรื่องสุดท้ายกันครับเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับคืออย่างนี้ครับมันมีประเด็นนิดนึงคือในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบว่ามันก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับสำหรับการเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่มีการแข่งจากพรรครีพับลิกันก็คือโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็พรรคเดโมแครตที่คือโจไบเดนทีนี้ก็มีการทำโพลมีการทำแบบสำรวจคะแนนความนิยมกันมากมายเลยแต่มันมีโพลอันหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าผลของมันเนี่ยต่างจากโพลอันอื่นๆคือโอเคผลของโพลส่วนใหญ่เนี่ยโจไบเดนก็มีคะแนนที่นำนะครับแต่จะนำเป็นหลักหน่วยไม่ได้เยอะมากนำประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โพลที่จัดขึ้นโดย ซี เอ็น เอ็น ครับที่มีการเผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคะแนนความนิยมของโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยโจไบเดนนำอยู่ที่ ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบเอ็ด ครับซึ่งห่างกันถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอคะแนนมันห่างกันมากๆแล้วบวกกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เองเนี่ยก็มีประเด็นกับโดนัลด์ทรัมป์อยู่ตลอดเวลาถ้าใครได้ติดตาม Twitter ของทรัมป์เนี่ยจะเห็นว่า Twitter ของทรัมป์เนี่ยเวลาพูดถึง ซี เอ็น เอ็น ทีไรเขาจะมีคำสร้อยต่อมาด้วยคือ fake news ซี เอ็น เอ็น นะครับ ทีนี้ พอหลังจากที่แบบสำรวจอันนี้ออกมาเนี่ยทีมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เลยทำการส่งจดหมายไปหา ซี เอ็น เอ็น เลยครับเขาส่งจดหมายบอกว่าเฮ้ยคุณควรจะออกมาขอโทษแล้วก็ถอนผลสำรวจอันนี้ไปซะเพราะว่าผลสำรวจอันนี้เนี่ยมีความลำเอียงมากแล้วก็มีการสนับสนุนให้โจไบเดนเนี่ยได้กลายเป็นประธานาธิบดีซึ่งมันไม่เหมาะสมคุณควรจะรายงานอย่างเป็นกลางทีนี้ จดหมายอันนี้เนี่ยก็มีการลงนามโดยเจนน่าเอลิสนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายอาวุโสของทีมหาเสียงของทรัมป์แล้วก็ไมเคิลกลาสเนอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการทีนี้เขาก็ได้มีการร้องขออย่างเป็นทางการเลยเผยแพร่แล้วก็ขอให้มีการ ออกคำขอโทษออกมาถอนโพลอันนี้ออกไปนะครับแล้วก็แก้ไขเนื้อหาแล้วก็ชี้ให้มันถูกต้องมากกว่านี้ทีนี้ทางด้านรองประธานบริหารแล้วก็ที่ปรึกษาของ ซี เอ็น เอ็น นะครับคุณดาวิดวิจิลันเต้เขาได้ส่งจดหมายตอบกลับไปหาทีมงานของทรัมป์ครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาขอปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ข้อเรียกร้องทั้งหมดที่ทางทีมหาเสียงของทรัมป์บอกมาและบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีเลยในประวัติศาสตร์ของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่มีการถูกขู่ดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะว่านักการเมืองแล้วก็ทีมหาเสียงไม่ชอบแบบสำรวจของ ซี เอ็น เอ็น มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลยโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการพูดถึงเรื่องของ ซี เอ็น เอ็น อยู่แล้วสักพักหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วทีนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าทางฝ่ายทีมหาเสียงของทรัมป์ที่ออกมาบอกว่าจะมีการขู่ดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยจะทำยังไงกันต่อเพราะว่าทาง ซี เอ็น เอ็น เองก็ตอบมาแล้วว่าเขาปฏิเสธที่จะ ทำตามข้อเรียกร้องทุกอย่างแล้วก็ข้อกล่าวหาอันนั้นนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์นนจะมาอัปเดตมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่สี่ให้ฟังว่ามันมีการอัปเดตยังไงบ้างเราปรับตัวยังไงบ้างมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission World News Report.